จะทำขนมหวานจ้าใส่เกลือ เดี๋ยวต้มกะทิให้เดือดก่อน จะทำบวชฟักทองกินจ้า ฟักทองลูกใหญ่ก็เลยทำเป็นชิ้นใหญ่เขาบอกว่า ฟักทองไม่ค่อยมันยายการกลัวมันแตกก่อน กลัวมันฟักทองมันแตกก็เลยทำเป็นชิ้นใหญ่ๆ ทำเป็นชิ้นใหญ่ๆลองดู ฟักทองลูกใหญ่ๆที่ยายการเคยเอามานั่นแหละที่แม่ผัวฝากมาให้แต่ว่ามัน ยายการว่ามันไม่ค่อยมัน แต่ลุงหมายก็อยากกินบวชฟักทองก็เลยจะทำให้เขา บวชฟักทองบวชกล้วยอะไรประมาณนี้ทำง่ายๆ จะใช้ต้มฟักทองสักเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก็ใส่น้ำตาล ก้นกับนี่มันมีน้ำ ทำแบบบ้านๆกินง่ายๆเพื่อนๆ ไม่ต้องไปลีลารีตองอะไรให้มันมาก ทำให้มันสุก รสชาติใช้ได้อร่อยหวานกลมกล่อมก็ได้แล้ว ใส่กะทิใส่เกลือ ก็ใส่น้ำตาล ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ขออนุญาตทำชิ้นใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ในการทำหลายทีแล้วถ้า มันไม่ค่อยมันอะมันเป็นแตกเป็นน้ำอะ ลองดูอีกคราวนี้ เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดสักหน่อยเดี๋ยวยายกานจะโรยน้ำตาลใส่ แล้วแต่ใครจะเอาใส่ตอนไหนก็ได้ยายกานจะใส่ตอนนี้ก็ได้น้ำตาล บางคนเขาก็เอาลงไปพร้อมกันกับกะทิ บางคนก็ แล้วแต่ ทำแบบนี้ก็ได้ ได้สุกพร้อมกันกับฟักทองไปเลย หม้อใหญ่ๆเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าไม่หวานค่อยใส่อีกค่ะ บวดฟักทอง บดฟักทองลุงหมาย <laughs> สีสันน่ากินมากเลยจ้ะ สีสันน่ากิน บวดฟักทอง ยั่วๆเลยจ้า ชิ้นโตๆ เสร็จแล้วจ้า บวดฟักทองเรา เสร็จเรียบร้อยจ้ะ บดฟักทอง มากินนำกันเด้อ หวาน หวาน หอมหวานเลย เสร็จแล้วจ้า